สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะ ขอต้อนรับชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ และขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ อ่าก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดี คิดและปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังได้โดยง่ายนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำเป็นคลิป รายปีกันนะคะท่านที่เกิดในราศีสิงห์ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ถึง สิบหก กันยายนนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าสำหรับปีนี้พลังงานโดยรวมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ก็จะมีดาวอาทิตย์นะคะ เป็นดาวประจำตัว ดาวอาทิตย์เนี่ยจะเป็นดาวที่ต้องเดินสม่ำเสมอเหมือนกับดาวจันทร์จึงโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่ ความรับผิดชอบ การเป็นผู้นำนะคะสำหรับปีนี้ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะกับมรณะนะคะ จรอยู่ในภพปัตตนิจนถึงวันที่แปดนะคะจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคม พอวันที่แปดเอ้ยจนถึงวันที่เจ็ดขอโทษทีค่ะ วันที่เจ็ดเมษายน พอถึงวันที่แปดเมษายนเขาก็จะย้ายเข้าสู่ภพมรณะนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีและเป็นเกษตราธิบดีในภพมรณะด้วย ก็ต้องเป็น ช่วงที่ชาวราศีสิงห์ก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยหนึ่ง หนึ่งนะคะ แล้วก็ ระวังในเรื่องของ ความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการขยับขยายอะไร ถ้าช่วงนี้ยังไม่ยังไม่มีอะไรที่มันจำเป็นมากก็พยุงไปก่อน เพราะเมื่อไหร่ที่ดาวพฤหัสคือดาวแห่งความสำเร็จเนี่ยเข้าไปสู่ภพมรณะอริมรณะวินาศมันจะมีขอบเขต แห่งการสำเร็จอยู่ไม่ไม่ได้เต็มร้อย อาจจะเป็นความสำเร็จในแง่ที่เป็นไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่คือเขาก็ทำหน้าที่ไปตามเรือนภพเรือนธาตุของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเข้าจรเข้ามาอยู่ในภพมรณะอาจจะเกี่ยวข้องกับ ทรัพย์สินมรดกเครือญาติญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ก็สิ่งใดที่เราระวังได้เราก็ระวังนะคะ ทีนี้พอวันที่สามสิบมีนาคม แล้วนะคะสามสิบมีนาคมเนี่ยดาว ราหูก็จะย้าย ออกจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในวันที่หนึ่ง ทีเนี้ย ราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิเข้าสู่เรือนสุภะ ก็เกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยคนใกล้ชิดเราเครือญาตินะ ก็หมั่นดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือแม้แต่ตัวเราเองนะคะ การเดินทางไกลอาจจะมีการเจ็บป่วยหรือสิ่งใดที่ การงานที่อยากจะขยับขยายมันยังขยายไม่ได้เต็มที่ก็คิดวางแผนแล้วก็พยุงไปก่อน ส่วนการลงทุนใหญ่ๆก็ขอให้พยุงไว้ก่อนอย่าพึ่งนะคะ แก้ไขปัญหาในส่วนรวมส่วนตัวที่มันมีตรงนี้ให้มันได้แล้วก็ผ่านไปได้ก่อนนะคะ ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกบางคนมีการที่ต้องแบ่งต้องปันต้องแยกต้องย้ายนะคะ บางคนต้องมีการเปลี่ยนแปลง บางคนอยากจะปรับปรุงที่อยู่อาศัยอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ส่วนใหญ่ข้องกับเรื่องของ สมบัติของตัวเองนะคะ การงาน ก็ สำหรับการงานในปีนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ดาวการงาน คือราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ เก่งคิดเก่งเป็นผู้นำอยู่แล้ว เรื่องการงานก็ไม่น่าจะห่วงอะไร แล้วก็เมื่อมีปัญหาอะไรเข้ามา เชื่อว่าเขาน่าจะแก้ไขได้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของไพ่กันบ้างว่าพลังงานโดยรวมของไพ่ของชาวราศีสิงห์จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ควีนไม้เท้า ควีนไม้เท้าส่วนใหญ่มันจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการนะคะ ควีนไม้เท้าเนี่ยขึ้นมาพร้อมกับคิงไม้เท้าเลย มีไพ่ไม้เท้า สองไม้เท้าแล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ การบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเอง คนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในปีนี้มีทิศทางออกมาเป็นแบบไหนบ้างคะ สี่ดาบ นะคะ เจ็ดไม้เท้า สิ่งใดที่ มันเคยเป็นปัญหามาก่อนนะคะ มันก็จะรอเวลา สิบเหรียญนะคะ สิ่งใดที่เคยเป็นปัญหามาก่อนในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของสี่ไม้เท้าสี่ดาบนะคะ ในเรื่องสิ่งที่เราไม่สามารถแก้ไขได้รอเวลาเท่านั้นนะคะ เจ็ด ไม้เท้าก็คือเราต้องพยุง เราต้องทำ เราต้องแบบ ถอยไม่ได้อะ เราต้องแบบตั้งมั่นให้ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของครอบครัวมีไพ่สิบเหรียญเข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัว เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะมีไพ่ The Death เข้ามาในตำแหน่งของพันธุด้วย The Moon ด้วยนะคะ แล้วก็ Hangman เนี่ยเข้ามาในตำแหน่งของสุภะ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง อ่า ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะคะ การเดินทางสัญจรไปมาอาจจะไม่สะดวกในช่วงเวลานี้นะคะ ด้วยเหตุอาจจะสุ- สุขภาพไม่ดีหรือเหตุการณ์ปัจจุบันด้วยอะไรด้วยนะคะ ต้องดูเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวของการเงินของการ อ่า ดูแลนะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการดูแลนะคะ ทีนี้อ่ะในเรื่องของการเงินบ้างนะคะ ได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ ที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งที่มีมูลค่า นะคะ อ่ะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาอ่ะ มีโอกาสไหมที่จะได้สิ่งที่ มีบ้านใหม่ซื้อที่ใหม่รถใหม่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของเราขึ้นมานะคะ หนึ่งถ้วยสี่ สี่ไม้เท้า สองไม้เท้า ใครคิดอยากจะซื้อบ้าน ใครคิดอยากจะขยับขยายนะคะ มีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามา สองไม้เท้าเข้ามาคู่กันเลยนะคะ หรือใครที่ผ่อนชำระมานานเบื่อแล้วอยากจะปิดบ้านก็ปิดได้นะคะ ก็เสียเงินก้อนใหญ่ก็เสียไปแต่เราได้บ้านมานะคะ สิบถ้วยเข้ามา คือหมายถึงว่าก็จะมีความสุขขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วก็เชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราหรือสิ่งที่เราต้องแก้ไขในเรื่องทรัพย์สินมรดก ปีนี้เราจะต้องได้จบเรื่องราวนั้นๆอย่างแน่นอน เราจะมีทางออก เราจะได้รับการบริหารจัดการ เพราะว่ามีทั้งควีนไม้เท้า คิงไม้เท้าเข้ามาไม่น่าห่วงเลยนะคะ จะต้องปัญหาอะไรก็ตามเราแก้ได้ เราจะได้แก้ อันไหนแก้ไม่ได้ หรือจักรวาลก็จะแก้ให้เราต้องรอเวลานะคะ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยนะคะ ทีนี้ในตำแหน่ง The Moon นะคะ The Moon อ่ะ เข้ามาในตำแหน่งสหัชชะ แปลว่าการติดต่อการเซ็นสัญญาพี่น้องญาติพี่น้องต่างๆนะคะ สังคม อืม ได้ไพ่ The Death เข้ามา เด็ก เด็กดาบนะคะ อ่ะ หกไม้เท้านะคะ ในเรื่องของการที่เรา คอนเน็ก ต่างๆ สิ่งที่เราจะคิดจะขยับขยายตอนนี้คิดได้แต่ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ต้องรอเวลา รอช่วงจังหวะ จังหวะเวลา Wheel of Fortune เข้ามาเนี่ยก็บ่งบอกว่ารอช่วงจังหวะเวลา บางคนอาจจะ อยากจะทำแต่ไม่พร้อมด้วยเรื่องสถานที่ บางคนอาจจะ อยากจะทำแต่ไม่พร้อมด้วยเรื่องของการเงินนะคะ บางคนคิดว่าจะทำโครงการนี้มีโครงการใหม่ๆมาตัดหน้าซะงั้นนะคะ ทุกอย่างยังไม่สามารถสำเร็จได้โดยง่าย เพราะฉะนั้นรอจังหวะเวลาหมายความว่าแต่ละเวลาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ รอดูสถานการณ์โดยรอบด้าน ถ้าเราคิดอยากจะขยับขยายเปลี่ยนแปลงอะไรหรือจะติดต่อเรื่องอะไรๆให้ดูทิศทางให้ดีดูจังหวะเวลาให้ดี อ่า มีโอกาสที่จะสำเร็จไหมมีนะคะ เด็กดาบก็หมายถึงว่าการเจาะเวลานั่นแหละ เจาะวัตถุประสงค์เป้าหมาย หก หกไม้เท้าหมายถึงงานนั้นถึงจะสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องการเดินทางไกลอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถ้าเซฟตัวเองอยู่บ้านได้ก็ดีเหมือนกันในช่วงเวลานี้นะคะ แต่นั่นแหละก็ต้องรอจังหวะเวลาดู อันช่วงไหนไปได้สะดวกอะไรยังไง ก็รอดูก็ทำไปตามช่วงเวลาจะดีที่สุดนะคะ ทีนี้ตำแหน่ง ต่อไปคือ ตำแหน่งพันธุนะคะ ได้ไพ่ The Death เข้ามา ไพ่สนับสนุนเป็นสี่ไม้เท้านะคะ Judgment นะคะ Queen ไม้เท้า พันธุเป็น The Death ก็ถ้าเรามีญาติผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็ดูแลเรื่องสุขภาพของท่านให้ดีนะคะ ญาติพี่น้องไม่จำเป็นต้องผู้หลักผู้ใหญ่อะ คนในบ้านในครอบครัวเรา แต่เผอิญมันมีแฮงแมนในตำแหน่งสุภะด้วย ก็น่าจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ มีหมอ มีอะไรก็รีบ อ่า หาหมอ อ่า ให้ด่วนให้ทันทีรวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ ในเรื่องของการขยับขยายที่อยู่อาศัยช่วงนี้ยังไม่มีช่วงเวลาที่ดีในการจะขยับขยายได้ต้องรอเวลานะคะ รอเวลารอดูสถานการณ์รอบด้านก่อน แล้วก็จะมีช่วงจังหวะที่ดีในการทำนะคะ คิงไม้เท้าเข้ามามีโอกาสที่ดีในการทำ แต่นั่นหมายความว่าสถานการณ์ในครอบครัวของเราอ่ะ มันสงบสุขแล้ว เราค่อยขยับขยายไป แต่ถ้าหากมีอะไรอะไรที่เกิดขึ้นในครอบครัวเราที่เราจะต้องแก้ไขในเรื่องบุคคลสถานที่อยู่เนี่ย เราก็โฟกัสไปที่จุดนั้นก่อนนะคะ เรื่องอื่นก็เอาไว้ก่อน ไม่ต้องกังวลใจ มันจะได้ทำอย่างแน่นอนนะคะ ในตำแหน่งปุตตะเป็นควีน เอ้ย เป็นคิงไม้เท้านะคะ คิงไม้เท้าเนี่ยก็คือบ่งบอกว่าเป็นคนเก่งบริหารจัดการอะไรก็ได้นะ เหมือนกับ อ่า เป็นคนมีความรู้ความสามารถรอบด้าน ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เพราะเราไม่เก่ง แต่เราทำไม่ได้เพราะสถานการณ์นะคะ อ่ะ มีไพ่สี่เหรียญแปดถ้วยเข้ามา ก็อย่างที่บอกว่าต้องรอเวลา คิดอยากจะทำอะไรเหมือนกับมันไม่ได้ดั่งใจเลยนะ อ่า ทั้งที่มีความพร้อมโดยส่วนตัวแต่สถานการณ์โดยส่วนรวมมันไม่พร้อมแบบนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ยิ่งทำให้เรามีเวลาที่จะคิดที่จะวางแผนได้มากขึ้นนะคะ มีไพ่คิงถ้วยเข้ามาบ่งบอกว่าจะทำอะไรทำได้ แต่รอจังหวะเวลาแต่ได้ทำแน่นอนนะคะ จะได้ทำแน่นอนได้สนับรับการสนับสนุนจากผู้อื่น สิ่งที่มีปัญหาก็จะจากเราไปนะคะ แต่ว่ามันมีไพ่ อ่า ห้าเหรียญเข้ามาเนาะ เห็นไหมคะ ผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ใต้ดอกเห็ด ซึ่งก็ไม่ได้มั่นคงอะไรเลย ฝนก็ตก รอว่าเมื่อไหร่ฝนหยุดตกเนี่ย ก็จะได้เดินออกไปอะไรประมาณนี้ เวลาที่เราคิดอยากจะทำอะไรแล้วสถานการณ์มันไม่พร้อม มันอาจจะมีเหตุอื่น เหตุด่วนอะไรเข้ามา จำเป็นที่หรือฟิกสถานการณ์ไม่ให้เราขยับขยายได้ เราไม่จำเป็นต้องไปทุกข์ใจอะไรกับมันนะคะ เรามีเวลาคิดโครงการ เรามีเวลาที่จะวางแผนมากขึ้นนะคะ หาแง่ดีให้ได้ หาความคิดบวกให้ได้ หาสิ่งที่มันจะเปิดโลก เปิดจิต เปิดใจเราให้เป็นอิสระให้ได้นะคะ อย่าไป อ่า กังวลกับมันจนมากเกินไป ทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตำแหน่งอริได้สองไม้เท้านะคะ อ่ะ เรามาดูเพิ่มเติมซิเป็นอะไร แปดดาบนะคะ โอ๊ย หกดาบ ขอโทษทีค่ะ <laughs> The Star ปัญหาที่อยากจะแก้ไขให้ทันท่วงทีมันก็ไม่ทัน มันต้องรอเวลานะ อ่า ห้าไม้เท้า อ่า หกดาบมันเป็นไพ่แห่ง อ่า การเปลี่ยนแปลงแต่มันอาศัยช่วงเวลาเนาะ มันต้องถึงเวลามันถึงจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปลี่ยนได้ง่ายที่สุดก็คือความคิดเรานะคะ ความคิดความหวัง The Star สิ่งที่เราปรารถนา เมื่อเรารู้ว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เราเปลี่ยนความคิด เราปล่อยวางในสิ่งที่มันจะกดดันเรา เราเปิดโลกแห่งความคิดของเราใหม่ เราจะเจอโลกใบใหม่ เราไม่ต้องมาติดขัดกับสิ่งที่มันกำลังเป็นอยู่ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะมีช่องทางของมันอยู่ เราต้องหามันให้เจอนะคะ ห้าไม้เท้าหมายถึงว่าสิ่งที่มันยังจะได้รับการแก้ไขมันยังไม่จบ มัน มันยังต้อง คือมันดำเนินมาจุดหนึ่งแล้วแหละ แต่มันก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วแหละ อะไรแบบเนี้ย คือสิ่งใดก็ตามที่เราจะแก้ ที่เราแก้ไขไม่ได้ เดี๋ยวถึงเวลาจักรวาลก็จะแก้ไขให้เราได้ เพราะอะไร ยังไงเสีย The Death มา Hangman มา The Moon มา มันเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร ไพ่เมเจอร์ ไพ่ใหญ่ Wheel of Fortune หมายถึงว่าดวงชะตาถูกกำหนดมาแล้วให้เป็นแบบนี้ อ่าฮะ บางสิ่งบางอย่างก็อยู่เหนือการควบคุมของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราปรับจิตปรับใจของเรานะคะ ให้เข้ากับสิ่งที่มันเป็นไป เมื่อไหร่ที่เราดิ้นไม่ได้ เราก็ไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องกังวลกระวายใจ เราลองนิ่งมั่ง แล้วเราจะเห็นสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในความนิ่งความสงบ อาจจะเป็นเส้นทางเล็กๆ แห่งทางออกของเราก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นตำแหน่งปัตตานีนะคะ ได้หนึ่ง เด็กเหรียญ เด็กเหรียญนี่เป็นโอกาสที่ดีนะ อ่ะ หกถ้วย คิงดาบ เอ้ย ควีนดาบ เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไร <laughs> อัศวินเหรียญนะคะ เด็กเหรียญเป็นโอกาสที่ดี การเริ่มต้นโอกาสที่เราจะทำอะไรสำเร็จในวันข้างหน้าเกี่ยวข้องกับคนอื่น หมายถึงว่าถ้าเรามีปัญหากับคนอื่นมาก่อนนะ หกถ้วย คิง ควีนดาบเนี่ย หรืออัศวินเหรียญเนี่ย หมายถึงว่าการคิดแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามที่เราคิดไว้น่ะ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแหละ แต่รอเวลาที่มันจะแก้ไข เมื่อถึงเวลาเราจะเจอเส้นทางที่ดีนะคะ บางคนอาจจะเจอความรักใหม่ บางคนอาจจะเจอ อ่า คนที่เข้ามาแล้วถูกอกถูกใจ แต่มันจะเป็นการเรียนรู้กันไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่เคยจบหรือจากกับคนรักมาก่อน มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนใครที่ อ่า เป็นคู่ครองอยู่แล้วอะไรอยู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวในซึ่งกันและกันก็ยังถือว่ามั่นคงต่อไปนะคะ สำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักใหม่ แล้วก็ได้เรียนรู้กันต่อไปนะคะ บางคนอาจจะพัฒนาถึงขั้นที่จะแต่งงานได้ด้วยนะคะ แต่ยังไงเสียก็ต้องรอเวลานะคะ อย่าด่วนตัดสินใจในเรื่องใดๆเลยในช่วงเวลานี้นะคะ ตำแหน่งมรณะ อ่า ได้ไพ่สิบถ้วยนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับครอบครัว นะ สามถ้วยอ่ะเอาแหละมรณะมรดกทรัพย์สมบัติเราจะต้อง เจริญจะต้องดีจะต้องเราจะต้องมีความสุขแน่นอนอ่ะ The Moon มีไพ่แห่งการเฉลิมฉลองแล้วก็มีไพ่ The Moon แล้วก็มีไพ่ อ่า ควีนเหรียญเข้ามานะคะในตำแหน่งของมรณะเอาละ เรื่องทรัพย์มรดกบางคนบางท่านอาจจะได้ที่ได้ทางเพิ่มซื้อรถเพิ่มขายรถซื้อรถขายบ้านซื้อบ้าน มีโอกาสได้เปลี่ยนนะคะอืมแล้วก็สิบถ้วยในตำแหน่งมรณะหมายถึงว่าเอาละปัญหาหรืออะไรที่มันเคยมีต่อนนี้ไปมันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีมันจะดีขึ้นอ่าปัญหาก็จะจบลงไป แบบนั้นนะคะมีสามถ้วยเข้ามาเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง The Moon The Moon บางทีก็บ่งบอกว่ารอเวลานิดนึงนะ Queen เหรียญเข้ามาคือเราอาจจะ บางคนก็ขายบ้านซื้อบ้านอาจจะมีเงินเหลือ นะคะแต่เราก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา อะไรแบบนี้คือได้ในสิ่งที่ดีกว่า ได้ในสิ่งที่เราต้องการอะไรแบบนี้เป็นความสุขความ การรวมตัวกันของครอบครัวอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะ ปีต่อปีที่ผ่านมาไม่มีโอกาสได้เจอกับครอบครัวเลยปีนี้อาจจะมีโอกาส ได้เดินทางมาเจอกันในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการพบปะกัน ซึ่งเป็นถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนานที่ไม่ได้มาเจอกันอะไรแบบนี้ความเป็นครอบครัวก็จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ Wheel of Fortune หมายถึงโชคชะตากำหนดนะคะถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะวนกลับมา อ่าทีเนี้ยในตำแหน่งสุภะได้ตำแหน่งตำแหน่งนี้ได้ไพ่แฮงแมนนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าความสุขของเราความสำเร็จของเรา ยังไม่ได้อย่างที่เราปรารถนาเลยต่อให้เราต้องการขนาดไหนก็ยังไม่เต็มร้อยอะไรประมาณนี้นะคะมีสิบไม้เท้าเข้ามานะคะมีคิงเหรียญเข้ามาด้วยอ่ะ แล้วก็แปดเหรียญนะคะตำแหน่งแฮงแมนอ่าตำแหน่งสุภะอ่าความสุขความปรารถนาของเราเนี่ยเป็นแฮงแมนหมายถึงนักเสียสละ เราจะต้องอดทนนิดนึงสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยใกล้จะมาถึงแล้วแหละสิบไม้เท้าเนี่ยอดทนหน่อยเราใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วไม่ว่าใครที่ต้องการเรื่องเงิน อ่าหวังเรื่องเงินหวังเรื่องอ่าการงานหวังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะคะสิ่งเหล่านั้นน่ะจะรอเวลานิดนึงแต่ว่ามาถึงไหมมาถึงแน่นอนนะคะมีช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะมันจะทำให้เราแบบเหมือนกับว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาแห่งการอดทนเหมือนกันนะคะแล้วก็บางคนบางท่านอาจจะเจอปัญหาที่หนักมองไม่เห็นทางออกเลยว่ามันจะเป็นยังไง แต่เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ไพ่สนับสนุนขึ้นมาดีบ่งบอกว่ารออีกนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับมันไหนๆก็ทนมานานแล้ว เราไม่ต้องทนละ เรายอมรับความจริงว่าเอออีกไม่นานมันจะเปลี่ยนแปลง สุดท้ายมันก็จะเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไม่มีใครจะไม่เปลี่ยน ต่อให้แฮงแมนยังไงก็ต้องเปลี่ยนเห็นไหมคะว่าเขามีแสงสว่างที่ศีรษะที่หัวของเขา สักวันหนึ่งเขาคิดได้ เขาก็จะพ้นจากความทุกข์ เหมือนกัน สิ่งใดที่เราปรารถนา เมื่อมันยังไม่ถึงเวลา มันก็จะยังไม่เกิดขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ เมื่อถึงเวลาสิ่งนั้นจะต้องได้รับ มาถึงเราแน่นอน เราจะต้องได้รับมันอย่างแน่นอนนะคะ มันเหมือนกับการฝึกความอดทนไปในตัวนั่นแหละนะคะ เสียสละเพื่อคนอื่น แล้วเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการในวันข้างหน้าแบบนี้นะคะ บางทีเราอาจจะเรียกว่านักบุญที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ แต่เมื่อเราทำบุญแล้วเราไม่ต้องทุกข์นะคะ บุญก็คือบุญ แต่ถ้าเราทำบุญแล้วเราทุกข์ เราก็จะเป็นนักบุญที่สะสมความทุกข์ ซึ่งเราจะขาดทุนมากเลยนะคะ เพื่อที่จะรอความสุขในวันข้างหน้า แต่ถ้าเราทำบุญเราได้สละเราได้อดทนแล้วจงพอใจจงมีความสุขกับมันสักวันหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างจะย้อนกลับมาหาเราในสิ่งที่ดีที่เราได้ทำลงไปนะคะ ทีนี้ในตำแหน่งกัมมะ อ่า เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ถือว่าดีนะ มี option มีทางออก โอ้ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง กัมมะกรรมอะไรก็แล้วแต่ บางคนอาจจะตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ ความสูญเสีย การเสียใจ หรือปัญหาต่างๆที่กดดันมานาน Temperance เข้ามาเจ็ดถ้วยเนี่ย หมายถึงว่ามันจะมีทางออกนะ ไม่ใช่ว่ามันจะต้องตกอยู่ในปัญหาอย่างนั้นต่อไปนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน หนึ่งเหรียญเข้ามา โอ้ เป็นโอกาสที่ดีด้วย เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่าหากเราได้เสียสละอะไรไปแล้ว สิ่งนั้นจะย้อนกลับมาหาเรานะคะ เด็กเหรียญ อ่ะ เด็กเหรียญเข้ามาบ่งบอกว่าโอกาสใหม่เปลี่ยนแนวความคิดในการเรียนรู้หรือแบบฝึกหัดที่เรากำลังเจอนะ เปลี่ยนความคิดให้มันได้ จากทุกข์หาความสุขให้ตัวเองนะคะ จากมองไม่เห็นจะต้องหยุดให้ได้ แล้วก็มองให้มันทะลุให้ได้ อะไรแบบนี้ พลังงานเราต้องเต็ม แบตเตอรี่เราต้องดี จิตใจเราต้องตั้งมั่น แล้วเราจะไม่หวั่นไหวกับอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างมีทางออก ตำแหน่งลาภะได้ควีนถ้วย บ่งบอกถึงเรื่องของจิตใจ ก้าวไม้เท้าเข้ามา อ่ะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ คิดอะไรมากๆก็ทิ้งๆมันซะบ้าง ไม่จำเป็นที่เราจะต้องคิดหรือเก็บเอามาจริงจังจนเกินไป แปดดาบนะคะ อ่ะ เยียวยาตัวเอง จิตใจมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เก้าดาบ อ่ะ ความเครียดสิ่งที่มันสะสมในจิตใจเรา สลัดทิ้งมันให้หมด ทำใจเราให้สบายทุกอย่างจะสบายจะดี มันอยู่ที่ใจเรานะคะ แก้ใจตัวเองได้ทุกอย่างก็จบแบบนั้นเลยนะคะ ควีนถ้วยหมายถึงผู้ที่หมั่นศึกษาดูแลจิตใจตัวเอง คนใจบุญ คนที่ชอบสวดมนต์ภาวนา เราทำเพื่ออะไรล่ะคะ เราทำบุญเพื่อเอาบุญมารักษาใจ เราสวดมนต์ภาวนาเพื่อได้หลักแห่งใจ เพื่อมีที่พึ่ง เพื่อปลดปล่อยความทุกข์ของเราได้ เพื่อมีสติปัญญาแก้ไขทุกข์ เพื่อมองเห็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า เพื่อ เพื่อสิ่งเหล่านี้ค่ะ สติและปัญญาที่จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าของเราแก้ไขปัญหาแล้วก็หยุด ปัญหา หยุดใจของเราจากปัญหาต่างๆนั่นแหละนะคะทำได้ไหมทำได้ เพราะว่าควีนถ้วยเป็นเหมือนกับจิตใจดีเนาะชอบสวดมนต์ภาวนามีเมตตาแสดงว่าพื้นฐานจิตใจเราดีอยู่แล้วเอาความดีของเรามารักษาตัวเราก่อน พอเรารักษาตัวเราได้เราก็เผื่อแผ่ไปให้คนอื่นนะคะไพ่ใบสุดท้ายได้สี่ไม้เท้า เป็นไพ่แห่งความสุขความมั่นคงนะคะความเฉลิมฉลองการแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสามดาบเข้ามา มีสามดาบสองดาบอ่ะก็ไม่เป็นไรสิ่งที่มันเคยมีปัญหานะคะในชีวิตของเราในครอบครัวของเราหรืออะไรแบบเนี้ยอ่ะ ไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยหมายถึงว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เก่งสามารถจัดการแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามไม่ว่าจะปัญหาที่ค้างคาในใจหรือปัญหากับคนอื่นเป็นคนที่ทนได้รับผิดชอบหน้าที่ได้อย่างยาวนานพระอาทิตย์นี่เก่งจริงๆนะคะชอบให้แสงสว่างกับคนอื่นให้กำลังใจกับคนอื่นแต่บางทีตัวเองเหมือนกับจะขาดกำลังใจซะอย่างนั้นไม่ได้นะคะ The Emperor เข้ามาก็บ่งบอกว่าไม่ได้เราต้องตั้งมั่นทั้งจิตใจทั้งกายและใจมีวัตถุประสงค์เป้าหมายอะไร Emperor ยังไงก็ผ่านไปได้หมดนะคะก็เชื่อมั่นว่าชาวราศีสิงห์จะต้องผ่านมันไปได้แล้วก็รอโอกาสที่ดีๆนะคือ เหมือนกับดวงชะตาเราอ่ะมันหมุนเวียนมาบางทีเหมือนเราเดินออกไปข้างนอกอ่ะเท้าเราต้องเปื้อเปื้อนด้วย โคลนด้วยฝุ่นแต่พอเข้าบ้านมาเราจะได้รับการชำระล้างอะไรก็เป็นเหมือนกันแบบนั้นดวงชะตาก็เหมือนกันเมื่อไหร่ที่มีปัญหาอย่างเดียวคือรอเวลา เหมือนปัญหามันไปถึงที่สุดแล้วมันจะได้รับการแก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจมันแล้วน่ะเราไม่ไปทุกข์กับมันนั่นคือการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดแล้วอย่างอื่นทำอะไรเราไม่ได้แล้วล่ะถ้าใจเราไม่ทุกข์นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะขอให้ประสบกับความโชคดีและผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้แล้วก็ ขอให้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะก็ฝากกดติดตามกันกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการดูเป็นส่วนตัวก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ